เอ้า <laughs> ตื่น
ตื่นก่อน
เห็นคนรอมาได้ตื่นเว้ย
รอมาได้
ได้กันและบ่ห้อย
ยังจ้ะ
ผู้น้อยเขาเปิดเท่าไหร่ล่ะห้องเท่าไหร่ครับ เออให้เพิ่นไปรถ
ไอเปิดไว้เท่าใดก็ไอ เก้าพันหาจ้ะ
ผู้น้อยครับพี่น้องเก้าพันห้ามองมองห้องเนาะครับเนาะ
จ้า
สูง สิประมาณเมตร สิบ
ไปบอกว่า
ประมาณนี้แหละพี่น้องบวกลบเด้อพี่น้องผู้น้อยครับแดงๆ เก้าพันห้าบ่ฮอดหมื่นครับ ตอนได้หลายปะ
ลดได้นิดหน่อย
ได้จักหน่อย
ค่ะ
<laughs> นี่ตัวเดียวครับมื้อนี้
จ้า
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้าจ้า
ศูนย์หกห้า
หกสี่สอง
หกสี่สอง
เจ็ดเก้าเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าแปด
พลพัฒน์ฟาร์มบึงกาฬ
ครับผมอ่ะหยานายคือเก่านะครับเนาะมีให้บริการครับผมอ่ะสนใจก็
ค่ะ ค่ะ
สอบถามเบิ้งอ่ะทั้งงัวทั้งหยานายครับผม
ค่ะ
เล่นของแปลกแล้วห้อยธง
ไปไปจูงตัวนั้นมา
เพิ่นจะเอามาเปลี่ยนบ่ ครับเพิ่นเพิ่นตีเท่าไหร่ตัวนี้
มองสิเอาอยู่ได้เจ็ดพัน
เจ็ดพัน เอา เสี่ยวมากระต้นมาเปลี่ยน
ครับ บอกต้นเปลี่ยนบอกฟัก
เท่าไหร่อันมากระต้น
บอกต้นอีกได้หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งทั้งนี้จะได้เติม สามพัน
ผมเปลี่ยนมันเติมสองพัน
โอ้
ผมอยากได้อันไล่ๆ
ครับจะได้ของแปลก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ครับเอ้า <laughs> เอาพี่น้องมาอยู่สนามห้วยหินลาดครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผมทุกวันศุกร์ครับมาพบมาพ้อกันได้อ่า สนาม บ่ใหญ่อ่า สนามเก่าแก่อยู่ครับแต่ว่าเป็นสนามบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องนี่อ่ะมีงัวมีควายก็พอได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง อ่าช่วงนี้ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องวันที่แปดถึงสิบเอ็ดครับ สิมีเอ่อ ลมหนาวจากประเทศจีนเพิ่นเข้ามาครับอ่าก็มาปะทะกับอากาศร้อนครับอากาศร้อนบ้านเฮาช่วงนี้ ก็สิหนาวกับร้อนมาถือกัน ก็สิเฮ็ดให้มีพายุเกิดขึ้นได้ครับพี่น้องก็ระมัดระวังครับ ช่วงนี้อ่ะ อ่ะเบิ่งแล้วขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับ สายกล้วยด่างครับพี่น้องได้กันแล้วตัวนี้เอาไปขึ้นรถ เอาผู้ใดอยากได้
ห้าร้อยบ่ได้บ่พอก็สิฮอดพัน
ติดต่อกันบอกไปมาต่อออกโทรทัศน์ให้เบิ่งแหน่ <laughs> ครับผมสวัสดีพ่อ สบายดี ครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งงัวพอเสแดงก่อน เอาผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ไปคุ้มงัวไทยครับพี่น้อง
อ่าว่าพวกฝูงวัวไทยครับ
อ่า ครับ
เท่าไหร่บอกไปตัว
โครงสร้างพอดีครับตัวบ่ใหญ่เกินไป สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง
ครับมาร้อยสี่สิบ
ท่านฮอดสองปีไปพ่อตัวนี้
ปีเก้าเดือนครับ
หนึ่งปีเก้าเดือน
ครับหนึ่งปีเก้าเดือน
หลังโตกะเป็นหลังโตกะบ่หันเป็นครับพี่น้อง
ครับครับ
นี่เบื้องด้านนี่
ใส่งานได้แล้วครับ
ครับโครงสร้างกะใส่ได้อยู่พี่น้อง ติดด่างอยู่คอจักหน่อย
ร้านมาขึ้นไม่พ่อ
ไข่ดำ ไข่ดำไข่ดำ หูอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับหูครับ
ครับ ประกันแข้งขาให้
ประกันแข้งขาขาทกขาถอนเอามาขึ้น
ครับโอ้หางนี่สุดยอดครับนี่ หางยาวพี่น้องหางยาวเกือบลากดินพุ่นละนี่ เปิดเปิดอยู่เท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดอยู่เศร้าหาหาร้อยครับ
สาวหาหาร้อย
ครับเศร้าหาได้ต่อได้อีกจักน้อยอยู่ครับ
สูสีเกือบหมดราคาเนื้อแล้วพี่น้อง
ครับผม
ครับเอาไป ได้หลายหนาเนาะพ่อเนาะ
ได้หลายนาครับพุ่งพุงก็ได้ลูกเนื้อก็ได้ครับ
อ่ะบอกซี่ครับพี่น้อง ครับผมมีตัวเดียวบ่พ่อมื้อนี้
อ่ามีครูหนึ่งขายไปแล้วครับ
โอ้หมานแล้ว
ครับผม
เปิดอยู่สาวหาเนาะเหลือพอพันนี่
ครับผม ครับผม
เอาเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้า
พอเสแดงพรเจริญครับ
พ่อเสแดง ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อเสแดงฝากพ่อพันพ่อเสแดงครับพี่น้อง งัวงามพ่อหยาดบ่นี่ เปิดเท่าไรแล้วพ่อ
เปิดเส้าหา
งามบ่พ่อ งามบ่
ใช่
นี่งัวงามพ่อหยาดนี่
ถ้าผ่านรอบ
โอ้สมพร้อมสมแล้ว สมสมยังมาแล้วพ่อ
สมพริกแดงบ่
สม หลอด เอกสารอยู่หน้ารถเนาะ อ่ะสมพานรอบครับพี่น้องไปรุ่นเอาครับตรวจบ่ทันได้เด้อพี่น้องอ่าเพิ่ง ผ่านรอบกับประมาณยี่สิบกว่ามือครับ แดงดีครับโบสครบเครื่องโบสเข้มๆครับ เดือนกว่าแล้วบ่เออพ่ออยากเพิ่นว่าทับไปเดือนกว่าแล้วพี่น้อง โบสเข้มๆครับแข้งดำขอบหูดำ โอ้โบส โบสจัดอีหลีพี่น้องตัวนี้ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องบวกลบ หางยาวดีพี่น้องหางจับดี สหาเนาะพ่อเนาะเครื่องดำ ต่อได้หลายบ่พ่อหรือต่อได้จังหน่อยอยู่
ต่อได้จักหน่อยนั่นล่ะ
จังหน่อยเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ต่อหลายบ่ได้
ครับ ออกทรงงัวงามอยู่เด้อนี่พี่น้องนี่สาวหาเนาะพ่อเนาะ อ่ะเบอร์โทรฝากไว้นะพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกสามสองหก
หกสามสองหกพ่อหยัดเนาะเจริญศิลป์เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อหยัดอ่ะผู้ใดอยากได้งัวงามนะพ่อหยัดไปเลี้ยงครับพี่น้อง โทรมาบอกมาคุยกับพ่อคนเบิ่งครับผม พยศ เฉลี่ยผู้ใดเนาะ โอ้ของพ่อยศบ่ โอ้ยได้งัวงามมาทาใหญ่เนาะยืนกอดเอิกเสืออยู่พี่น้อง
มันขายบ่ได้ครับ
<laughs> ห้อยยศ จัด อ่าสาย ชาโลเล่สายขุน โคมลูกตัวผู้เนาะ ครับ ลูกนี่คือสิมันออกเลมัน
มันม่านทาง
ครับเลมันลูกตัวผู้เปิดเปิดเท่าไหร่
มาซื้อน้ำมันหามาฮะ
เปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปด
ต่อรองได้
ไอ้แม่ทับทับสมไปครับหรือท้องว่าง
บอกว่าถือว่าฮอดมือนั่น
สูงร้อยสี่สิบบวกครับแม่
ของเจ้าของนั่นแหละ
ลูกที่ใดเพิ่นละหอยยศตัวนี้
ลูกที่สาม
ลูกที่สาม แม่ท้องว่างเนาะ
ว่างครับว่าง
ครับ รอครับ งามครับเกี่ยงคอนลอนโคมนี่
เลี้ยงดีงัวธรรมชาติครับบ่มันงัวขุน
ครับ
งัวธรรมชาติ
เลี้ยงเดิมๆ แม่นี่แม่นี่สิเลือดสูงเติบอยู่พี่น้องเขาปงจักหน่อยครับ
ซื้อเลยจะมาสิกลับมาซื้อเลย
สามสิบแปดเนาะ
สามสิบแปดครับเปิดไว้
ครับนางน้อยแม่นบ่
นังหน่อยกับแม่นครับ
เอาผู้ใดมักนางน้อยครับแดงๆเครื่องดำ ตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้อง
แม่น
เท่าไรครับนางน้อยตัวนี้
เปิดอยู่หมื่นหก
หมื่นหกครับพี่น้องเอาได้
หมื่นหกลูกซีไว้
ลูกหยังเกาะ
ซีไว้
สิว่าหยัง
ซีไว้เก้าหก
ศูนย์เก้าหกบ่
ศูนย์เก้าหก
เอกสารเพิ่นยังบ่ครับตัวนี้
บ่ยังครับตัวนี้เพิ่นเพิ่นอันนั้นแล้ว
บ่มีเนาะ ครับ เอาแม่แดงไอ้นางน้อยแดงๆนี่เปิดสิบหกอ่าโคมลูกตัวผู้ชโลเล่สามแปด
สามสิบแปด ครับ
ผู้ใดต่อได้
พูดได้ต่อได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสอง
หกหกสอง
หนึ่งสามห้าสามครับ
หนึ่งสามห้าสาม
ครับ
ห้อยยศคำตะกร้าเนาะ
ครับครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝากห้อยยศครับผม
โอ้เดี๋ยวจะฝากโอ้ย
ได้ยังมาฝากพี่น้องมั้นี่
คนเนี่ยคนเนี่ย
ได้โอ้ได้งัวงามตัวนี้ มึง พ่อใหญ่เนี่ยลูก โต แม่นี่ ผมลูกโตแม่ยังคัก
ฮะ
มองห้องนะครับเนาะสามสิบห้า ต่อได้หลายบ่พ่อใหญ่เนี่ย
ตัวนี้ได้กับบ่หลายของมันน่ะ
ได้จังหน่อย พอได้คุยกันอยู่เนาะครับ
คุยกันได้อยู่
โอ้ลูกนี่งามครับแดงเจียงเครื่องหนาตึบครับเครื่องดำ นี่ ตัวนี้สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละพี่น้องนี่ ลูกที่สองนะครับเนาะ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามหาครับ เครื่องดำ ประกันตำนี้ให้เนาะแม่ อ่าแข้งขาดี ท้องว่างท้องว่างบ่ครับตอนนี้
สมเลยทับเดี๋ยวทับได้สองเดือนแล้วแม่มัน
ฮะ แม่กระทับแล้วใส่หยังมาเนาะใส่ตูบ่ ครับสองเดือน เอา สุดสองอาจจะได้สามเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันตรวจครับพี่น้องไปรุ่นเอาหาเงาดีอยู่ สามหาคุยได้ต่อได้จักหน่อย อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
สามสองหนึ่งเก้า
สามสองหนึ่งเก้า ห้อย
ห้อยตี
ห้อยตีเอ่อกับพญาเนียเนาะ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับครับอ่ะฝากพี่น้องเด้อครับเพิ่นได้งัวงามมาฝากพี่น้อง อ่าทั้งน้องนี่ลูกตัวแม่ครับแดงจึงครึ่งทั้งในสมไปแล้วสองเดือน พี่น้องก็ไปรุ่นเอาครับผม โอ้แต่ว่าทรงลูกโก้ครับ หนาตึบแดงจึงครึ่ง โบดครบเครื่องครับนางน้อยตัวนี้
ได้สี่พัน
บ่แต่ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
สี่พันตัวเดียวหั่น
เก้าสี่
สี่โอ้สี่เหลืออยู่เศร้าหนึ่ง เอาอยู่หัวเงินมา
เบิ่งตัวไหนล่ะพ่อ
เบื้องต้นนี่ล่ะ เพิ่นห้องเศร้าสี่
ตัว บดบดนี่บ่เซาซี
เออ
มันมันมันบ่นี่
มันแล้วครับ
มันใกล้คลอด เซาซี ไอ้มองเอาบ่พ่อหรือต่อได้อยู่นี่เซาซี
ห้องเสาสี่ห้าร้อย
โอ้ถ้าสิห้อง ถ้าสิให้ต่อห้องเซาซีห้าร้อย
เออ
ครับ โอ้ยแม่มานพี่น้องไอ้เซาซี
จบอยู่ดอกลูกก็ได้
สมสมยังมาเนาะหลานเนาะสมโตหรือสมหยังสมโตเนาะ
พอพันมอลี่
ไปจักเดือนก่อนล่ะมัน
ประมาณแปดเดือนเขาเจ้าว่าเจ้าของ
แปดเดือน อีกประมาณเดือนหนึ่งสิคลอด
เดือนแปดเดือนมันจะออกสิออกบ่ถือว่าว่าถือ
แม่นเขาเจ้าเขาเจ้าว่า
เขาเจ้าเขาเจ้าอาจสิ
เก้าอัน
อืม
พฤษภาออก
อืม
คลอดคลอดเดือนใดก่อน
ไว้
เขาเจ้าบอกมือคลอดบ่ บ่บอกเนาะ
อืม
แต่ว่าประกันเนาะ
สม เขาเจ้าก็บอก
แก่แล้วเขาเจ้า
ครับ
แต่ว่าเบิ่งน้ำสายตาเขาก็ได้ เวลาหกเดือน
บ่ต่ำก็หกเดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เครื่องดำครับโบด
เออโบด
โบดโบด ประกันมัน
ติดโบดคือกัน
สิประมาณลูกที่
ลูกสาม
ที่สามเนาะ
อืมสามขาท้อง
ครับ เสาซีครับตัวนี้
ก็พอ งัว
อันนี้ก็นางน้อยกับแม่นอยู่บ่พ่อของเขาบ่
แม่น
เท่าไดพ่อนางน้อย
เด็ก เรียนเก้าสาม
สาวสามครับ อ๋อออกสไตล์งัวงามจักหน่อยอยู่พี่น้องตัวนี้เครื่องดำ
เอองัวเลี้ยงนะ
ครับ ตัวนี้สิสูงอยู่ประมาณเกือบร้อยสี่อยู่พี่น้องร้อยสี่สิบ
เออได้
ครับ เครื่องดำครับ แข้งขาใหญ่บ่งัวผูครับตัวนี้ ครับ แม่นางสาวแม่นางสาวเท่าใดก็ล่ะพ่อ
ได้เก้าสาม
สาวสาม
ได้
ต่อต่อได้บ่ตัวนั้นแม่นาง
ตัวได้อยู่
ต่อได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อ่าแม่ม่านนี่มองเอาสาวสี่
เก้าสี่
ครับ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
บอกกันนะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งพ่อหยังเหรอ
พ่อเรือง
พ่อเรืองเนาะครับเนาะทั้งใดครับบ้านพ่อบ้านไหนเกาะ
บ้านปะกอ ปะกอครับปะกอหัวแหด
อำเภอใดเหรอ
อำเภอเซกา
โอ้มาแต่เซกาครับผมเอ้าขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
เอ้าผู้ใดอยากได้แม่ม่านครับพี่น้อง พ่อเพิ่นว่าบ่ต่ำกว่าหกเดือนแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาว่าแปดเดือนแล้วพี่น้อง ออกชัดแล้วครับเบิ่งทั้งนี้ท้องใหญ่ครับ เอาฝากพี่น้องครับผม ได้หยังมาห้อยออด
อันไดโนเสาร์ครับ
<laughs> ลูกโคมลูกโต
ตัวผู้ครับ
ผู้
ครับ
เริ่มเริ่มมากินเราเฮ้ย
เปิดเปิดเท่าไรล่ะห้องเท่าไรห้อยออดตัวนี้
ซื้อเราแล้วนี่ มึงจะไล่ให้กูไปซื้ออีกเด้อ
เท่าแปดครับ
สามแปดพี่น้องลูกตัวผู้
แต่ว่าลูกมันอย่างมีตำหนิมันมันเป็นถุงน้ำ
โอ้เป็นนั่น ถุงน้ำอยู่
ว่ามันใส่เลือดมันเป็นมีมีถุงน้ำ
ครับ เป็นแต่กำเนิดบ่
มันเป็นแต่กำเนิด
ครับ
อันนั้น
มาตั้งรถให้เฮา
หามึงตั้ง
แม่นี่สูง
ไหนไหน
น่าจะร้อยสี่สิบห้าขึ้นอยู่พี่น้อง ลูกที่แรกหรือลูกสองล่ะนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะ แม่สูงใหญ่ครับผมนี่
ตั้งรถ
ไอประกันตำนี้ให้เนาะทั้งแม่เพิ่นพวกแข้งขา
เราเฮ้ยกันมากินเรากันนั่นน่ะ
ครับ
พาไปกินเหล้ากันนั่น
บ่มีขาถกขาถอนขาทื่น
ก็ได้ห้อยวัด
นี่พี่น้อง แม่จำปาลูกแดง
สำหรับอ้ายดิ สำหรับอ้ายดิ
ตะวัน
ให้เท่าใดห้อยไหม
เอาวัง
อย่าเฝ้าปากกินเราสักวันมันจะให้ของดี
<laughs> ฮอดเศร้าอยู่วะ <laughs> คือคือโดนแต่
จ่อเลยเด้นี่
เอาไปไปจังน้อยนี่ว่าได้บ่
หนีท่าน หนีท่านเท่าไหร่
โอ้ยมันสิส้น
หนีท่านกับท่านเด้สิเศร้าเขียนเอาเงินอย่างเดียว
เอาวังพันหานี่ว่าได้บ่ให้แบบมันเป็น้จะได้ซื้อกันนี่รถ
โอ ย
เศร้า
สี่พันหาไป
มันเหมือน
มันของของ
เศร้ากับพันหา
เจ้าเลยเฉพาะเลย
ท้องว่างเนาะห้อยอ่อนเนาะ
ครับผม
เปิดอยู่เศร้า
เก้าแปดครับ
แปดอ่ะกะมาต่อเอา
ส่งฟรีร้อยโลครับผม
ร้อยกิโลส่งฟรีอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
น้อยออดคำตะกร้าครับ
ห้อยอ่อนเนาะคำตะกร้า
เราว่าเอาสามร้อยได้กันเอากันว่าเอาเดียวขึ้นรถ
ลูก
มันก็ไม่อยากให้ลูกกินนมแต่เสีย
ว่าแม่ลูกมันเตี้ย
พอแล้วมันหนักก็เหยียบบ่
<laughs>
ว่าแม่ลูกมันลูกบุญธรรมนี่คือ
เอารุ่นในสองร้อย แปดพันแปด
อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพอกันได้เด้อพี่น้องทุกวันศุกร์ครับทั้งสนามหัวหินลาด ตลาดน้อยตลาดใหญ่ตลาดไม่ตลาดเก่าครับเบิ่งสลับซับเปลี่ยนคะเข้ากันไปครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ